สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน สวัสดีแอดมินทั้งสี่ท่าน สวัสดี FC ทั่วโลกเด้อค่ะเด้อ หิมะตกนิดหน่อยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาลูกลงไปข้างล่างไหน บักหล้า ระวังนะลูก รถนะหั่น นี่นะคะ มื้อนี้เดี๋ยวเบิ่งแสงเหนือพร้อม เดี๋ยวส่งรูปให้ในไลน์กลุ่มเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ตรงนี้มันหิมะบ่หลาย มันก็เลยบ่ลื่นลูก ข้างล่างน่ะลื่นแน่ละ เล่นกันสองคนแม่ลูกพี่น้อง แต่เขาบอกว่าคืนนี้ก็จะตกอีกนะหิมะน่ะ วันนี้ตก พรุ่งนี้ก็ตกพร้อมกับฝนนะคะ มันถนนก็สิลื่นว่ะทีนี้พี่น้อง หัวซักหัวขวมแล้วบัดนี้ โอ้ย ถ้ามีหิมะตกก็โอเคนะคะ แต่ทั้งหิมะทั้งฝนนี่มันถนนมันก็สิลื่นนะคะ ขี้ก้นก็สิทั่งนะคะ เก็บดากเก็บก้นไปทันทีพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดหมู่เจ้าสบายดีสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าคลิปมันสั้นมันหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ นะคะ นี่นะคะทุกคน ตี๋น้อยสงสัยว่าเยี่ยวหยอดว่าซั่นพี่น้อง เอา นั่น เขามามาสา แล้วว่า Försiktig บักน้อยๆ นี่ก็บ่วัง ระวังเด้ เออ กระโดดปุ๊บมันก็ก้อนหินมันก็เจ็บเข่าตัวลูก ไปไป สิไปทอดไก่ให้ตี๋น้อยนะคะ บ้านพ่อเขา เขาบ่ต้องเปลืองไฟ <laughs> พ่อเขาบ่อยู่นะคะ บ่เป็นหยัง เขาบอกให้ไปเฮ็ดกับข้าวบ้านเขาได้นะคะ ทุกคน เออ คุยกันไว้แล้วนะคะ เขาก็บอกเขาไว้แล้วด้วยนะคะ เพราะว่าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ลูกเขากินเนาะ เออ สิมาห้ามบ่ได้ดอกพี่น้อง บ้านเขาก็คือบ้าน บ้านเขาก็คือบ้านเขาแหละค่ะพี่น้อง <laughs> เออ ไปไปไป นี่นะคะ Du må försiktig นะเจ้าดู บักหล้า เบิ่งถนนนะลูก Ja, ingen snö här nu. Det var vänta. Ja. Du må vänta öra, kika bil. Inte bara löpa, löpa, okej? เออ ต้องไปเปลี่ยนรองเท้านะคะทุกคน Du må byta skorna dina, okej? จะไปทอดไก่นะคะ ตี๋น้องมันจะกินไก่แล้วนะ ตี๋มายก็สิหุงข้าวไว้นะคะทุกคน เออ <coughs> ระวังนะลูก Försiktig นะ Ta vänta mamma ด้วย พูดภาษาไทย ภาษานอต ภาษาอังกฤษ ภาษาลาวปนกันเลยค่ะ <laughs> ไหน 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 โอ้ย เอาเท่านี้ก็เอาเนาะ บักหำ อันนี้ก็มื่นนะพี่น้อง ระวังเด้อย่างมานี่ รองเท้าเฮามันมื่นพร้อมนั่นแหละพี่น้อง มีสีสันสักนิดนึงนะคะ เห็นบ่ ถนนมีหิมะ Ingen bil. เออ เออ โอ้ ลูกชายก็ย้านแม่บ่ทัน เจ้าเบิ่งเนี่ยมันเป็นตามื่นบ่พี่น้องแกว่า เอา <laughs> มันก็ไปแนวนั้นน่ะลูก โอ้ ถนนมื่นเด้พี่น้อง หันเห็นบ่ โอ้ย เป็นน้ำแข็งบักละ เอา forsiktig, forsiktig เอา มันคือมื่นไปจังซั่นลูก <laughs> เอาละ ไปพุ้น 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 ไป go go go. โอ้ย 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 โอ้ เอา ส่ำนี้ก็เอาเนาะลูกเนาะ ตี๋มายก็ไปเฮ็ดงานไว้แล้วนะคะ ของวันศุกร์มื้อนี้นะคะ แล้วก็วันอังคารหน้าก็สิได้ไปเฮ็ดไว้เป็นของวันพุธนะคะ ทุกคน พุธ พฤหัส แล้วก็ศุกร์นะคะ เฮ็ดไว้ค่ะพี่น้อง เฮ็ดไว้ เงินหน่อย เงินหน่อย เงินหลายก็เก็บไว้เถอะ หอมรอมริบนะคะ พี่น้อง มันก็จะได้หลายเพิ่มขึ้นเนาะ เพื่อต่อยอดกันไป ค่าใช้จ่ายหลายหลายพี่น้อง เงินแทบจะบ่เหลือเลยค่ะ เอ้า นั่น Er du vond?
Nei.
โอ้
Det er ikke vondt.
Ja, du må forsiktig ลูก
Ikke du sa at jeg brakk noe? Nei.
โอ้ ตามภาษาสองคนแม่ เอา เอา มันคือไปจังซั่นล่ะ <laughs> มันคือบ่ตรงไปทางพุ้น โอ้ย แม่เนาะ พี่น้องเอ้ย หนาวอยู่เด้ค่ะมื้อนี้ มันเย็น มือเย็นนะคะ บ่ได้เอาถุงมือมานะคะ ถุงมือมันกันน้ำบ่ได้แหม ต้องไปซื้อแบบใหม่ โอ้ ลูกชายนะคะ เอาเท่านี้ก็เอาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เนาะ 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 ไป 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 บักหลา ย่าง ย่าง เนี่ย มาละโกค่ะ ไปทางพุ้นก็ได้ เออ นั่น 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 Nästa เออ ไป <laughs> โอเคนะคะ ทุกคนก็ขอให้หมู่เจ้าพบเจอแต่สิ่งดีๆ เด้อ สุขภาพแข็งแรง บ่อดบ่อยาก บ่เจ็บบ่จนนะคะ มีเงินมีทองใช้บ่ขาดมือ อุปสรรคต่างๆ ก็ขอให้ผ่านให้พ้นไปด้วยดีนะคะ เจอแต่คนดีๆ เจอแต่สิ่งดีๆ นะคะ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทุกคน แล้วก็
Lemurs. Mamma.
ฮะ
Kom.
Nei.
Akkurat her.
Mm.
Mamma,
Mm?
Skal det snø hele dag?
Ja. แน่ Kom opp. <laughs> Theodor, gå opp, gå opp påพุ่น เราไปข้างบนนู่น ตรงนู้น โอ้ อันนี้น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร แสงเหนือนะคะทุกคน สวยมากๆ เลยนะคะ ครั้งแรกที่เจอนะ สดๆ ร้อนๆ ที่นี่เลยนะคะทุกคน โอ้ ป๊าด อยู่นี่ก็เห็นพี่น้องพุ้นนะ โอ้โห งามจริงๆ เลยค่ะทุกคน งามมากๆ เดี๋ยวเดินไปไกลๆ กัน แล้วไปถ่าย อันนี้ตี๋น้อยเขาเล่นนะคะทุกคน ตี๋น้อยเล่น แล้วตี๋มายด์จะ แสงเหนือพี่น้อง ป๊าด อยู่นี่ก็เห็นแสงเหนือ นึกว่าจะต้องไปเหนือ ต้องไปทั้งใต้ ทั้งเหนือ ทั้งใต้ ถึงสิเห็น โอเคเนาะค่ะเนาะ พุ้นพี่น้อง หิมะตกเด้อค่ะ ตกบ่หลายค่ะ นิดนึง ก็ดูก็ นี่นะคะทุกคน สวยมากๆ เลยค่ะ เขาเอิ้นแสงเหนือนะพี่น้อง Er du nok der da? เครียดแล้ว ลูกชายเข้าไปในบ้านแล้ว <laughs> โอเคนะคะทุกคน โอ้ พุ้นน่ะ แสงเหนือแสงใต้ ป๊าด มางามแท้พี่น้อง พุ้นน่ะ ฮะ โอเคนะคะ เดี๋ยวไปเปิดประตูให้ตี๋น้อยก่อนนะคะทุกคน